สวัสดีครับผมพบกับ Reality Ball Python Farm นะฮะ วันนี้จริงๆ พอดีงูมันออกไข่มาแล้วก็เลยลัดไปเลยไม่ได้ทำคลิปตัดไข่เดี๋ยวทำคลิปตัดไข่คอกหลังแล้วกันนะครับผมอันนี้พอดีมัน hatching มาก่อนแล้วมันไม่ทัน เราก็เลยจะมาดูเลยว่าอ่ามันได้อะไรกันบ้างนะฮะคอกนี้คอกนี้ตัวเมียจะเป็น Fire Clown ตัวผู้จะเป็น Blackhead Phantom Leopard Disco Enchi Clown ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Pied นะฮะตัวนี้ก็ต้องเป็น ทั้งคอกจะเป็น Clown อยู่แล้วเนาะก็จะตัวนี้ก็ต้องเป็น Leopard และยืนพื้น Leopard Disco หรือ Fire Clown นะฮะอันนี้ผมจะยังไม่ได้เช็คเพศนะมันเพิ่งออกมายังไม่อยากบีบเบื้องต้นก็น่าจะเป็นเอ่อ Disco Fire Clown นะครับผมแล้วก็น่าจะมี Enchi ด้วยแล้วก็ไออีพวก Blackhead อะไรนั่นไม่แน่ใจนะ อ่าเดี๋ยวแยกไว้ก่อนตัวไหนดูแล้ว พึบพึบพึบ นะฮะนี่ อุ้ยตัวนี้แบบ fade หนักนี่ตัวนี้ก็จะเป็น เออถ้าอย่างเงี้ยน่าจะมี Blackhead และเทียบชัดเลยนะฮะนี่ เออลายแตกเลยนะฮะ นี่นี่ถ้าเทียบกับตัวตะกี้เห็นไหม อันนี้คือเราคอกเดียวกันถ้าตีคร่าวๆมันก็ต้องเป็น Disco Fire Clown Leopard ไม่รู้ไม่แน่ใจนะฮะอันนี้ก็น่าจะต้องมี ตัว Blackhead เพิ่มเข้ามานะครับหลังทองมาเลยตัวนี้จะเป็น Blackhead Leopard นะครับผม Clown เอ่ออาจจะ Red ยีนด้วยมั้ง นะก็เลยเป็นอย่างนี้ เบื้องต้นนะฮะเนี่ยถ้าเทียบกับตัวแรกที่เราตีเห็นไหมสีไม่เหมือนกันเลยนะครับเส้นหลัง ความส้มหัว ต่างๆอันนี้ก็น่าจะเป็นแค่ Disco เอ่อ Disco หรือ Fire Clown แล้วก็ คงจะมี Leopard ด้วยนะฮะ มาถึงตัวนี้ ก็ จะเป็น Disco หรือ Fire นะครับผม Clown ไอ้นี่ห่วยกว่าตะกี้แฮะ อันนี้น่าจะแค่นั้นเลยนะเนี่ย ไม่มีอย่างอื่นเจือปน Leopard ก็ไม่น่ามี Enchi ก็ไม่น่ามี นะ Blackhead ก็ไม่มีแน่ๆนี่ตัวนี้ Blackhead แน่ ตัวนี้ Blackhead Leopard Enchi Disco หรือ Fire Clown แล้วก็น่าจะเผลอๆมี Phantom ด้วยนะฮะตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อปของคอกนี้ นะครับอันนี้ตัวยีนเยอะสุดเลยหน้าตาอย่างนี้แต่เดี๋ยวรอลอกคราบนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตให้ดู มันจะสวยมากเพราะผมทำได้ไปแล้ว ผู้ เย่ตัวนี้ตัวผู้ฮะ โอ้ได้ตัวท็อปเป็นตัวผู้นี่ดีใจดีใจ อันนี้อะไรเนี่ย อู้ลายหน้าหนา ตัวนี้ Blackhead Enchi Clown นะครับผม Leopard ไม่แน่ใจ แต่ Blackhead Enchi Clown นี่ชัดมากเลย Red Gene ด้วย เฮ้ย ได้เหมือนปีที่แล้วเลย ตัวนี้นะครับผม Blackhead Red Gene Leopard Clown นะครับผม หน้าตาจะประมาณนี้ Blackhead Red Gene Leopard Clown ตัวนี้สวยมาก ขอลองบีบซะหน่อยนะมันสวย ผู้ฮะ เย่ตัวนี้ก็ได้ตัวผู้ ปีที่แล้วก็ได้ตัวผู้นะฮะ ตัวนี้ ต้องไหนต้องได้ปล่อยละ อ่า มาถึงตัวนี้ เราได้ทั้งหมด สิบ ฟองเลยนะเนี่ย อันนี้จะเป็น Disco Leopard Clown หรือไฟ ไอ้นี่ตีไปแล้วไม่ใช่เหรอ มันเลื้อยกลับมาใช่ไหมเนี่ย อ๋อ นี่มันแค่ Disco หรือไฟ Clown นะ น่าจะแค่นั้นเลย สรุปคอกนี้เราได้ Clown ทุกตัว เพราะว่าพ่อแม่เราเป็น Clown ทั้งคู่นะครับ เราก็เลยได้ Clown ทุกตัวทั้งหมด สิบ ตัวเลย นี่ อันนี้คือชุดที่แจ่มที่สุดในตอนนี้ที่ Reality ออกมานะฮะ แล้วก็อีกคอกหนึ่ง อีกคอกหนึ่งนะครับผม คอกนี้ก็จะเป็น เอา Lesser ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Tri-Stripe นะครับผมเข้ากับ Cinnamon เอ่อ Tri-Stripe ตัวเต็มนะฮะ ซึ่งตอนนี้น่าจะได้ตัวนี้ก็จะเป็นโอ้นี่ นี่เลย อันนี้ Cinnamon Tri นะครับผม คือหน้าตาถ้าดูตรงหลังเนี่ย มันจะเหมือน Cinnamon ธรรมดาเห็นไหม แต่ว่า Cinnamon ธรรมดาจะไม่มีลายวิ่งยาวแบบนี้ เป็น track ยาวๆขนาดนี้นะ Cinnamon ธรรมดามันจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้ามันไม่มี tri เห็นไหมทั้งสองข้างมันจะเป็น track ยาว แต่ถ้าดูด้านหลังเนี่ย มันจะไม่เห็น ถ้าดู top view เนี่ย มันต้องแบบข้างดูด้วย ตัวนี้สรุปได้ Cin Tri นะฮะ หนึ่งตัวผู้อีกแล้วเอ้ย นี่นี่นี่เดี๋ยวหา Cin Tri ให้ดูอีกตัวหนึ่ง นี่นี่อันนี้ได้ Cin Tri สองตัว คอกนี้เราได้ทั้งหมดเก้าฟอง อันนี้ Cin Tri เหมือนกันเห็นไหมนี่ track ยาวข้างๆลำตัว อันนี้ก็จะเป็น Cin Tri เหมือนกัน นี่ ตัวนี้สวยกว่าตะกี้แฮะ ตัวนี้มีความเป็นดูเป็น tri-stripe ชัดกว่า นี่ดูขีดลายวิ่งที่คอนะฮะ นี่ จะชัดกว่าเยอะ เนี่ยตรงคอนี่จะเป็นสามเส้นเลย สมชื่อ tri-stripe นะครับ เราก็ได้ tri-stripe อีกแล้วนะฮะ yes ตัวนี้น่าจะเป็นเอ่อ Lesser Cinnamon Tri-Stripe นะครับผม Cin มีไหมเนี่ย น่าจะมีนะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวท็อปของคอกนะตัวนี้ Lesser Cinnamon Tri-Stripe ตัวนี้ก็เป็นเพศผู้ อีนี่เป็น normal นี่นะ นี่ normal นะครับผม Het Tri-Stripe สว่างมากนะครับผม มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Tri ก็เลย มันก็เลยคงจะสวยกว่าปกติแหละ เฮ้ยแต่ normal ตัวนี้สวย สวยจริง อ่ะ ตัวต่อไปตัวนี้ก็ normal อีกเหมือนเดิมนะฮะ ตัวต่อไป เหี้ย normal อย่างเยอะเลย ตัวนี้ก็ได้ normal Het tri นะฮะ ตัวนี้เป็น lesser het tri เฮ้ย ตัวนี้แบบลายแบบไตชัดมากเลย แต่อันนี้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ het อยู่แล้วนะครับผมเป็น lesser ธรรมดา het tri ตัวนี้ก็เป็น normal het tri เฮ้ย normal คอกนี้แปลกว่ะ สวยทุกตัวเลย ดูดิ ดูลายหัวดิ เป็นมี marking หัวด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น lesser cinnamon het tri stripe นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น het ไม่ใช่ตัวเต็ม ดูจาก pattern ก็ตอนนี้ก็คอกแจ๋วๆ ก็น่าจะได้แค่นี้อยู่นะฮะ แต่เดี๋ยวมีอีกเพียบนะครับผม ปีนี้ตอนนี้ยังไข่ไม่หมดจบไปที่น่าจะสัก ร้อยห้าสิบสอง ครอกในตอนนี้นะ เดี๋ยวเรามาติดตามดูว่า Reality จะมีอะไรเด็ดๆมาให้ดูอีกนะครับผม แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Reality Ball Python Farm ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ